วันนี้ทุกคนนะผมได้รับเงินมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ในคลิปนี้เราจะทำการแจกซองอั่งเปากันอีกแล้วทุกคนนะครับผมนะก็เป็นแอปอะไรในการหาเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนี้ แล้วก็ทำฟรีด้วยไม่ต้องลงทุนนั้นเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเงินมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท นี่ทุกคนนะ เมื่อ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมาของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะในส่วนของริสกีในเช้านี้นะครับผมนะ แล้วก็นับเราก็จะทำการนำเงินส่วนหนึ่งนั้นมาแจกซองอั่งเปาให้กับเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอนี้ แล้วก็ติดตามช่อง ANC Studio ด้วยนะครับผมนะ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์กันหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรี หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันที่เราได้รับเงินมา หนึ่งพันสองร้อย บาทนั้น มีชื่อว่าแอป Super Bird นี่ทุกคนนะ เป็นแอปนี้เลยทุกคนนะ แอปพลิเคชันนี้นะเป็นแอปเกี่ยวกับการปล่อยนกให้บินนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการเล่นเกมเนาะ ซึ่งนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการสร้างรายได้ด้วยนะครับผมนะ ที่ผมได้รับเงินมา หนึ่งพันสองร้อย บาทนั้น แอปนี้สามารถถอนได้ สอง ช่องทางก็คือช่องทางแรกก็คือเป็นในส่วนของเหรียญสีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองเป็นในส่วนของเงินสีเขียวนั่นเองนะครับ ที่เราถอนมาก็คือเป็นเงินสีเขียวอันนี้เลยนะครับผมนะนี่ทุกคนนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทคนได้ถอนเงินแล้วโปรดตรวจสอบนะครับ นี่เลยนะครับผมนี่นะ บันทึกการถอนเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทชัดเจนนะครับ ถอนวันที่ เก้า เดือนพฤษภาคมนะ เงินเข้ามาวันที่ สิบสาม นะครับ อ่า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม ประมาณ สี่ห้า วันนะ เงินเข้ามาทันทีนะครับผมนะ ผมก็ถอนผ่านช่องทางนี้ไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผมนะ ถอนไปสี่ครั้งแล้วนะครับผมนะ เดือนสอง เดือนสาม แล้วก็เดือนห้านั่นเองนะครับผมนะ ก็นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับ ได้เงินจริงทุกคนนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการถอนในส่วนของเหรียญสีเหลืองหรือเงินสีเขียวก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ได้จริงนั่นเองนะครับผมนะ ในส่วนของทางด้านฝั่งเงินสีเหลืองนั้นตอนนี้ผมถอนมานะครับ มียอดหนึ่งนะครับผมนะที่ยังไม่เข้ามาทุกคนนะจำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าบาทจุดศูนย์สอง สตางค์ด้วยกันนะครับผมนะ ก็คือเป็นในส่วนของอ่าเงินสี เหลืองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือถอนวันที่สิบนะ เมื่อกี้ถอนวันที่เก้าเนาะ ก็ต้องรอพรุ่งนี้เผื่อว่าเงินจะเข้ามาของพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะ ก็ในส่วนของทางด้านฝั่งของเหรียญสีเหลืองนั้นสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราน่าจะทำการหาเงินกันนะครับผม ด้วยการนะครับเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจนะครับผมนะก็ย้อนกลับไปนะเกมของเขาก็คือเกมนี้เลยเนาะมันจะมีนกนับหลายตัวนะครับผมนะแต่ว่าที่เราอ่าเป็นในส่วนของศัตรูของเราคือเป็นนกสีดำหรือสีน้ำตาลทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเรากดตรงนี้ก่อนเลยนะครับด่านนี้เลยนะกดเข้าไปในทุกคนนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าทำไงก็ได้นะครับให้นกของเรานั้นปล่อยแล้วก็อ่าอันนี้นะถ้าเป็นนกสีน้ำตาลนั้นปล่อยให้มันโดนที่ตรงนี้ทุกคนนะที่เป็นในส่วนของอ่าที่เป็นในส่วนของตัวแหลมๆนะเพราะว่ามันจะได้ฆ่านกสีน้ำตาลนะแต่ว่าอย่าให้นกสีเหลืองของเรานั้นไปโดนสีแหลมๆนั่นเองนะครับผมนะอ่าแบบนี้คือผ่านทุกคนนะเราจะได้อยู่ที่สองร้อยเหรียญนะครับแต่ว่าเราต้องทำการกดดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะแล้วก็ถ้าเราเล่นจนถึงด่านที่ ห้าสิบนะเราจะได้เงินสีเขียวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามบาทด้วยกันเอาไว้สะสมให้ครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทเราก็จะสามารถถอนได้เหมือนผมที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับผมนะกดคำว่า แอด ตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยทุกคนนั่นได้มาอยู่ที่สองร้อยเหรียญนะครับแล้วก็กดถัดไปเลยอันนี้นะครับผมนั่นก็คือจะเป็นการเล่นเกมต่อไปนะครับอ่าอันนี้คือมัน มันมันมันน่ากลัวอยู่ที่ว่านะครับน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่า อ่า อ่าผมผมตัดทำไมเมื่อกี้ขอให้โดนตรงนี้แล้วกันเนาะ ถ้าไม่โดนคือเราไม่ผ่านด่านทุกคนอ่ะไม่ผ่านด่านทุกคนนะเพราะว่าน่าเสียดายที่การท้าทายล้มเหลวฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับนี่ทุกคนนะ เราต้องทำยังไงก็ได้นะครับอย่าให้ ตัวสีน้ำตาลนะครับผมนะหลุดจากกิ่งไม้ไปถ้าหลุดได้แหละแต่ว่าอย่าให้หลุดแล้วก็ ไม่โดนตรงนี้นะถ้าให้หลุดคือต้องให้โดนที่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับในส่วนของ ตัวสีน้ำตาลทุกคนนะครับตรงนี้นะ อันนี้ก็ต้องทำแบบนี้แหละ เออ มันต้องไปฝั่งนี้ นี่นะครับเออแบบนี้เลย ปุ๊บนี่นะแล้วก็ปล่อยไป แบบนี้ผ่านนะแบบนี้ผ่านแน่นอนเพราะว่าตัวสีน้ำตาลนะครับเราจะไม่ปล่อยไปนะครับเราจะปล่อยแค่นกสีเหลืองอย่างเดียวนี่ทุกคนแบบนี้เลยนะรับไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ เรียบร้อยทุกคนนั้นได้มาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะเราก็ไปเล่นต่อไปได้เลยนะครับในสองเกมนะครับผมนะก็จะได้แบบนั้นแหละในส่วนของเหรียญสีเหลืองนะครับส่วนการหาเหรียญสีเหลืองต่อมาก็นับอ่านี่ทุกคนนั้นลืมบอกเลยนะครับเผื่อว่าใครนั้นนะครับต้องการที่จะรับเงินนะครับเป็นเงินสีเขียวนะครับผมนะอันนี้คือสามารถรับได้แค่ครั้งเดียวเองนะครับผมนั้นด้วยการใส่รหัสโค้ดนะครับมาที่ตรงนี้ทุกคนนั่นที่เป็นซองจดหมายนะคุณจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทเป็นเงินสีเขียวนะครับนี่ทุกคนนะก็กดตรงนี้ไปเลยนะใส่โค้ดแปดสามสี่หนึ่งแปดนะครับแปดสามสี่หนึ่งแปดครับแล้วก็กดส่งไปคุณจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทด้วยนั่นเองนะครับผมนะใส่ไปตามนี้เลยแล้วนะครับสามารถใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตรงนี้ทุกคนนะครับผมนะหรือไม่ก็ถ้าใครที่ กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะได้อัตโนมัติเลยทุกคนนะครับผมตรงนี้นะต่อมาก็เป็นในส่วนของการหาเงินนะครับผมนะจากการที่เรา หาเหรียญนั่นแหละนะครับมาที่คำว่ารางวัลตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินนะครับจะได้เหรียญหมดเลยคุณผู้ชมจะสังเกตว่าในส่วนของเมนูนี้นะครับผมจะเป็นการหาเหรียญหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเช็คอินนะครับนี่ทุกคนนะก็วันนี้รับไปเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแล้วก็ถ้าเราอยากได้ต่อหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับเราก็กดดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ทุกคนนะครับก็ได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็อันนี้คือเกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับจะได้ประมาณ สองหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็ทดลองเล่นเพื่อรับเหรียญนะครับผมนะก็จะได้ประมาณสองล้านเหรียญนะครับแล้วก็กล่องนำโชคปริศนานะครับอ่าของนำโชคนี่ทุกคนนะก็อ่านี่ทุกคนเห็นไหมจะมีตัวจับเวลานะครับผมนะเราก็มาทำได้ในส่วนนี้นะครับอันนี้ก็ขอย้อนกลับนะไม่ได้ไม่ได้ทำต่อทุกคนนะ แล้วก็ ย้อนกลับได้ไหมโอเคนะต่อมาก็เป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทดลองใช้หนึ่งแอปด้วยกันอันนี้ผมไม่เคยทำนะภารกิจนี้แล้วก็อันนี้คือคลิกดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญหนึ่งโฆษณาด้วยกันนะครับจะได้อยู่ที่สามร้อยเหรียญแล้วก็อันนี้สุดท้ายรับชมวิดีโอเพื่อรับเหรียญนะครับห้าวิดีโอด้วยกันนะครับน่าจะได้ประมาณวิดีโอละหนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมานะครับก็คือตรงนี้เลยทุกคนหนึ่งร้อยสามบาทตรงนี้นะครับอันนี้คือว่าเป็นภารกิจของเลเวลต่างๆนะครับผมนะถ้าเราเล่นจนถึงเลเวลห้าสิบนะเราจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามบาทถ้าเราเล่นจนถึงเลเวลที่หนึ่งร้อยจะได้อยู่ที่ สามพัน เหรียญนะเป็นเหรียญของสีเหลืองนะครับถ้าเราเล่นจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบจะได้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทเป็นเงินสีเขียวแล้วก็ถ้าเราเล่นจนถึงเลเวลที่สองร้อยจะได้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทเป็นเงินสีเขียวเช่นเดียวกันตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็เล่นจนถึงเลเวลสองร้อยห้าสิบจะได้เป็น หกพัน เหรียญสีเหลืองนั่นเองนะครับแล้วก็ สุดท้ายเล่นจนถึงเลเวลที่สามร้อยจะได้อยู่ที่สองร้อยสิบห้าบาทนะเป็นเงินสีเขียวนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะแนะนำแอปพลิเคชันนี้กดตรงนี้เลยแล้วก็จากนั้นก็ไปทำการเชิญทันทีนี่ทุกคนนะก็ตามนี้เลยแล้วก็ถ้าใครจะคัดลอกลิงก์ก็คัดลอกตรงนี้จะได้ลิงก์อย่างเดียวแต่ถ้าใครจะคัดลอกเป็นข้อความแบบนี้ก็กดตรงนี้ได้เลยถ้าใครจะเปลี่ยนแปลงข้อความก็กดคำว่าเปลี่ยนเนื้อหานะครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงข้อความให้นะครับแต่ว่าใครที่อยากได้ คิว อาร์ Code ก็กดที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็อันนี้คือในส่วนของอ่ากติกานะครับที่เราจะได้รับเหรียญที่เราแนะนำมานะครับว่าคนที่เราแนะนำนั้น เราจะได้ตอนไหนนะก็คือว่าเมื่อคนที่เราแนะนำนั้นดาวน์โหลดแอปแล้วก็ใส่รหัสเชิญของเราสำเร็จเราจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญกับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง บาทแล้วก็ เมื่อเพื่อนของเราเล่นจนถึงระดับที่สามระดับที่ห้าสิบเราจะได้ สามพันห้าร้อย เหรียญกับอีก หนึ่งจุดสี่สาม บาทแล้วก็เมื่อเพื่อนของเราหรือคนที่เราแนะนำนั้นเล่นจนถึงระดับที่หนึ่งร้อยหรือเลเวลที่หนึ่งร้อยเราจะได้ ห้าพัน เหรียญกับ สองจุดหนึ่งห้า บาทเมื่อคนที่เราแนะนำมาหรือดาวน์โหลดผ่านแอปของเรามา นะครับเล่นจนถึงเลเวลที่ สองร้อย เราจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญกับ สี่จุดสองเก้า บาทนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้คือกฎกติกาของการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแจกซองอังเปากันต่อเลยนะครับ ผมนำมาที่ True Money Wallet นะครับ แล้วก็มาที่ซองจดหมายนี่ทุกคนนะซองไม่ใช่ซองจดหมายซองอังเปาเนาะส่งให้หลายคนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะให้เหมือนเดิมเลยนะเพราะว่าอ่าเมื่อวานนะที่ลงไปก็คือ การกดไลค์กดแชร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็เลยอ่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ตามที่ผมบอกถ้าผมจะเพิ่มจำนวนซอง แล้วก็จำนวนคนรับนะ ก็ต่อเมื่อนะครับมีไลค์นะครับผมประมาณ หนึ่งร้อยไลค์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปต่อไปนะครับนี่ทุกคนนะเดี๋ยวเรากดยันไปเลย แล้วก็รับลิงก์ไปนะครับลิงก์นี้นะครับหรือซองอังเปานี้คุณจะรับไปก็ต่อเมื่อคุณมาที่ช่อง ANC Studio แล้วก็ค้นหานะครับชื่อช่อง ANC Studio แบบนี้ แล้วก็กดที่ช่องเข้าไป แล้วก็ไปที่ลิงก์นะครับ มันจะเขียนว่า Facebook นะครับ แล้วก็และอีก สอง ลิงก์ ให้กดที่คำว่าและอีก สอง ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่ามันจะมีลิงก์สามลิงก์เข้ามาคือลิงก์ของ Facebook นะเพจของ Facebook แล้วก็แชทเพจนะครับ แล้วก็เว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปา ให้คุณกดที่คำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับ จากนั้นก็มันจะมีเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปาให้คุณนะครับ ใส่โค้ดอั่งเปาตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้ก็คือนะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ S U P E R นะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ S U P E R นะครับ หนึ่งพันสองร้อย Super นะครับ อ่านว่า หนึ่งพันสองร้อย Super เนาะ เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับคำที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ S U P E R นะ กดคำว่า search ไปเลยนะครับ คุณก็จะเจอในส่วนของซองอั่งเปานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดใหม่นะครับ เมื่อกี้มันผิดพลาดหน่อยนะ โอเค กดใหม่นะครับ กดปั๊บนี่ทุกคนนะ ก็จะเจอในส่วนของซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับ แล้วก็ให้คุณใส่เบอร์ True Money Wallet ของคุณตรงนี้เลย แล้วก็กดรับซองเลยนะครับ ซองมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันนะครับ ยี่สิบ ซอง แล้วก็มีเงินอยู่ที่นะครับ ยี่สิบ บาทภายในซองทั้งหมดนั่นเองนะครับผมนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดียังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับผมนะ แล้วก็หวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ